สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปอัปเดตแล้วก็ไปดูต้นกล้าผักต่างๆที่เพาะไว้นะคะก็ไม่มีโรงเรือนนะคะก็เพาะกลางแจ้งก็ต้นกล้าแต่ละชนิดก็โดนฝนมาเยอะเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่แต่ละชนิดจะเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาอัปเดตกล้าผักให้ทุกคนได้ดูนะคะหลังจากที่ เมื่อคืนหรือทุกๆวันนะคะฝนได้ตกลงมาอย่างหนักนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศ ฝนก็ตกเยอะค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตกล้าผักโดยเฉพาะอันนี้นะคะอันนี้เป็นมะเขือ มะเขือจานข้าวนะคะ ผลเขาจะสีขาวๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ อันนี้เป็นซองมะเขือจานข้าวสีขาวนะคะเราก็ได้เพาะเมล็ดต้นกล้าใส่ถุงเพาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนกล้าที่เหลืออย่าทิ้งนะคะทุกคนเก็บไว้เผื่อเขามีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ แล้วก็จะมีต้นกล้ากะหล่ำปีนะคะที่ใส่ถุงเพาะชำได้สามวันแล้วค่ะรู้สึกต้นเขาก็สดใสขึ้นเยอะค่ะทุกคนหลังจากที่เราใส่ถุงเพาะไปนะคะ แล้วก็เจอฝนเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีต้นกล้าพริกกะเหรี่ยงในกระถางนะคะก็รู้สึกว่าเจริญเติบโตดีค่ะต้นก็เป็นสีเขียวใบใหญ่นะคะ ขนาดต้นก็สูงขึ้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะนี่นะคะเราก็เหลือมาใส่ในกระถางนะคะก่อนหน้านี้เราก็ได้ปลูกลงในกระสอบนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้ที่เหลือในถาดเพาะนะคะที่เราเหลือจากโต๊ะปลูกผักแล้วก็มาใส่กระถางค่ะทุกคนไม่รู้ผลจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าฝนก็ตกลงเยอะค่ะเพราะว่า กวางตุ้งฮ่องเต้นี้อยู่ตระกูลพวกผักสลัดนะคะเป็นพืชผักกินใบที่โดนฝนแล้วใบจะช้ำแล้วก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบรากการเจริญเติบโตนะคะ แต่แต่ก็ลองดูค่ะเสียดายต้นกล้านะคะเอามาใส่กระถางดีกว่านะคะทุกคน เผื่อเขาจะเติบโตได้ดีค่ะ นอกจากต้นกล้าที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าในแปลงเราค่ะทุกคน ก็เริ่มมีใบจริงแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียวค่ะทุกคนดูใกล้ๆนะคะ เริ่มมีใบจริงขึ้นแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าหว่านถี่ไปนะคะ สาเหตุที่หว่านถี่ก็เพราะว่าพืชผักกินใบจะปลูกยากค่ะในหน้าฝน ก็กลัวว่าจะยุบไปหายไปบ้างนะคะ ก็เลยหว่านซะหมดซองเลยนะคะ แต่การงอกของเขาก็ดีมากเลยค่ะ ขึ้นถี่ค่ะทุกคน แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนนะคะ เพราะว่าเราได้ฉีดพ่นน้ำสะเดาไปนะคะ เพื่อไล่หนอน นี่ส่วนตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน อันนี้เป็น เป็นต้นผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวนี่ก็ถือว่าปลูกยากนะคะ ช่วงหน้าฝน ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีใบจริงแล้วค่ะทุกคน ก็รอดมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็โล่งอกไปค่ะทุกคน นึกว่าจะมีปัญหาเรื่องการเน่าเสียแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นผักกาดขาว เป็นผักกาดขาวใหญ่ค่ะ โล่งอกไปหน่อยนะคะ ช่วงเนี้ย แต่ฝนตกเยอะค่ะทุกคน ส่วนแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ดูดูต้นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งจะปลูกง่ายค่ะ ช่วงหน้าฝน หรือฤดูอื่นก็สามารถปลูกได้ดีนะคะเนี่ย ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เป็นกวางตุ้งกินต้นธรรมดาค่ะ นี่นะคะ ก็รอดไปหน่อยนะคะ ฝนตกเยอะ ตกหนักด้วยค่ะทุกคน รอดไปค่ะกวางตุ้ง ต่อมานะคะเป็นหัวไชเท้าค่ะ เริ่มมีใบจริงแล้วเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ที่ปลูกไปนะคะ ก็ใบเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ถือว่ารอดมาสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็มีใบออกสีเหลืองอ่อนๆบ้างนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นเกิดจากเชื้อรานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราพยายามอย่าไปรดน้ำหรืออย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ ช่วงนี้ก็เอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนอะไรก็ได้ค่ะ มาบำรุงเขานะคะ ก็จะช่วยให้เขาอยู่ในช่วงหน้าฝนนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ผักบุ้งจีนค่ะทุกคน ผักบุ้งจีนนี่ก็งอกประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็พอพอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยซะหน่อยนะคะ หมูปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ เขาก็จะฟื้นตัวขึ้นค่ะ ดินคงจะแน่นไปนะคะ งอกไม่ค่อยเสมอกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ที่เราหว่านเป็นแถวๆไปนะคะ แล้วก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่ที่อยู่ในในแปลงกระเบื้องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใบก็จะออกเหลืองๆ น่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในร่ม หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็จะครึ้มค่ะทุกคน กวางตุ้งฮ่องเต้ตรงนี้นะคะ อยู่ในร่ม ลูกน้ำเต้าค่ะ ลูกน้ำเต้าจะบังแสง แล้วก็พอดีช่วงนี้ฝนตกทุกวันอากาศครึ้มนะคะ ก็เลยมีแสงแดดลอดไปน้อยค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าแดดออกสักหน่อยเขาจะไม่มีปัญหานะคะ ช่วงเนี้ย แต่ช่วงนี้จะง่อยๆหน่อยนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้แล้วนะคะ แต่ก็ขึ้นเยอะค่ะทุกคนจะประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกน้ำเต้าก็ออกเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็เด็ดไปต้มจืดเป็นประจำนะคะ แต่ก็ออกออกเรื่อยค่ะทุกคนติดลูก ไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ เพราะว่าต้นลูกน้ำเต้านี้เวลาโดนฝนมากๆเขาจะชอบค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องพืชผักให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เป็นต้นกล้าช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ